สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องแทมมี่ก็จะมา ท่องบทภาษาอังกฤษของน้องแทมมี่นะคะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ บทนิทานเรื่อง อะไรอะ อะไรลืมไปแล้ว เรื่อง no ไม่ใช่ อะไรอ่ะ พินอคคิโอ จำได้แล้ว จำหอดบทนิทานจากของมาได้ ก็วันนี้นะคะก็จะอ่านเฉพาะบทของน้องแทมมี่นะ เดี๋ยวน้องแทมมี่จะอ่านให้ฟังนะคะ มันจะมีบทซ้ำกันด้วยนะคะ นั่นแหละเพราะว่ามันก็ต้องพูดหลายครั้งอะเนาะซ้ำกัน เริ่มเลยนะคะ Come with me I train you how to turn those copper pieces into gold. Come with me. We'll teach you how to turn those copper pieces into gold เหมือนกันนะคะ Good job. I have to rest once more before the copper coin turn to gold coin now. Let's go eat. Bless me your morning อีกครั้งหนึ่งนะ Bless me your morning. Come with me. I know a wonderful place filled with game, giant cake, pretty candy, and success. What's happened to me? I am changing. ก็ประมาณนี้นะคะบทน้องแฮมมี่ค่ะ ถ้า โอ้ดูหน้ามา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแฮมมี่กับพี่จินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย